สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ตอนสมัยที่ MSN ยังฮิตมากๆ ยุคนั้นใครมีเว็บแคมถือว่าเท่สุดๆ และผมเองก็เคยเจอเรื่องประหลาดกับกล้อง MSN นี่แหละ วันนั้นผมนั่งอยู่กับแฟนเก่าที่บ้าน เขาเปิดกล้องคุยกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ผมก็เลยนั่งดูด้วยกันไปเฉยๆ คุยกันเล่นๆ ตามปกติ จนแพนถามปลายสายว่าอยู่กับใครเหรอ เพื่อนก็ตอบว่าอยู่คนเดียว เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดู เขาก็หมุนกล้องไปรอบห้องให้ดู ไม่มีใครเลย เงียบสนิท เป็นห้องธรรมดาธรรมดา แต่ระหว่างที่คุยกันต่อ ผมกลับเห็นเงาผมดำๆแวบผ่านข้างกล้อง ตอนแรกคิดว่ากล้องรวน หรือแสงสะท้อนจากจอ เลยไม่ได้พูดอะไร พอคุยไปอีกพัก มันกลับมาอีก คราวนี้เห็นชัดมาก เป็นหน้าคนดำคล้ำ ผมสั้นโผล่มาเฉียงเฉียงๆข้างกล้อง แล้วหายไปเร็วมาก ผมกับแฟนหันมามองหน้ากัน แฟนถามว่า เธอเห็นไหม ผมพยักหน้า เขารีบถามเพื่อนปลายสายว่าเห็นไหม เพื่อนกลับตอบว่า ไม่เห็นเลย อย่ามาแกล้ง ฉันอยู่คนเดียวนะ ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกไม่ดีเลย ใจเต้นแรง ไม่นานเพื่อนก็บอกจะไปเข้าห้องน้ำแฟนเลยบอกให้เขาทิ้งกล้องไว้ เดี๋ยวจะดูให้ ผมกับแฟนเลยนั่งเฝ้าหน้าจอด้วยกัน ไม่กี่นาทีต่อมา ผมเห็นกับตา มีคนเดินผ่านหน้ากล้องไปครับ เป็นคนตัวดำ ผมสั้น ใส่กางเกงขาสั้น เดินจากขวาไปซ้าย พอพ้นขอบกล้อง ก็หายไปเลย เหมือนละลายหายไปต่อหน้าต่อตา ตอนนั้นเราสองคนกรี๊ดพร้อมกัน รีบพิมพ์เรียกเพื่อน แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ จนอีกพักหนึ่งเพื่อนกลับมา เราเลยเล่าให้ฟังทั้งหมด เขาเงียบไป แล้วพูดเสียงเบาๆว่า ฉันอยู่คนเดียว แต่กล้องมันเสียมาหลายวันแล้วนะ มันเปิดเองไม่ได้นะ หลังจากนั้น เขาบอกถอดปลั๊กกล้องทันที แล้ววิ่งไปนอนกับเพื่อนอีกห้อง ตั้งแต่วันนั้น เขาก็ไม่เคยเปิดกล้อง MSN อีกเลย บางทีสิ่งที่เราเห็นผ่านหน้าจอ มันอาจไม่ใช่แค่ภาพ แต่มันอาจจะเป็นใครสักคน ที่กำลังมองเรากลับมา จากอีกฝั่งของสัญญาณ